สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผม วันนี้ผมก็ มาแจ้งข่าวช่วงเย็นนะครับผม <laughs> หมายสวยๆครับผม ก็บรรยากาศดี ครับผม ปลาก็ขึ้นนะปลาปลาย วิวสวยครับผม ฝนเพิ่งตกหยุดนะครับผมแจ้งข่าวเลย ฝนเพิ่งตกหยุด <laughs> ผมก็หน้าวุดดี้ทุลักทุเลกันเลย <laughs> เพิ่งตกหยุด ก็นานาก็สู้อยู่หลายเจ้าอยู่ครับ ส่วนที่เหลือก็กลับไปละนาเยอะมากวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะได้รับแขกแต่เช้านะ โอเคนี่ก็เป็น ไม้แพใหญ่ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นลักษณะนี้ ที่น้ำลงไปแล้วจะเป็นหลุมอยู่แค่นี้ ครับ ก็จะเป็นป่าตรงแหลม ป่าตรงแหลม เนี่ยพอเวลาน้ำขึ้นนะนะจำจำเลยนะครับผมว่าตรงนี้ตีไม่ได้ <laughs> ส่วนใหญ่ มันจะเป็นป่าตรงนู้นนะถ้าตีไกลถ้าตีใกล้ได้อยู่เป็นหลุม อ่าตีตีตามมันจะเป็น เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะที่ลาดชันลง ครับ นี่นะผมมานั่งอ่าบาร์ของนาวูดี้ เห็นวิวมันสวยนะมาแกล้งแก <laughs> แกล้งแกซะหน่อย เออแกจะได้ไม่ได้ปลาแกว่าอย่างเงี้ยอืม อ่าวัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ น่ะก็หมดแรงตีหมดแรงเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ครับ ครับนะนะท่านไหนที่จะมาแจมก็มาได้เลยนะครับผม ก็อยู่กัน ยาวๆเลยอีกคืนนึง พรุ่งนี้ น่าจะอยู่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะอยู่กี่วันเพราะว่าผมต้อง ต้องทำแพช่วยนายเอกตรงนู้นอีกสักแพหนึ่งตั้งเสาช่วยแก ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเนาะ ก็มาก็ช่วยกันนิดๆหน่อยๆฮะ พอ เป็นสังเขปนะ นี่ครับผม น้ำลงก็จะเป็นสภาพนี้ครับ <laughs> เห็นกันหมดเลยรู้ไส้รู้พุงหมดเลยทีนี้ ว่าเป็นยังไงฐาน หลักฐานของแพนะเทงนะ ก็ห้องน้ำเวลาน้ำมาก็จะค่อยๆลอยขึ้นไปเสมอนะ น้ำลดก็จะอยู่ที่พื้นครับห้องน้ำ ก็จะมีนางเอกนะฮะคอยอ่ามีถังมีอะไรมาใส่กลับบ้านเอใส่ไปเททิ้งข้างนอกอะ จะมีที่ทิ้ง ไม่งั้นน้ำเหม็น ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงงานไก่นะครับ เนี่ยสวยมากครับบรรยากาศดี ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่โชยๆมาน้ำเนิบธรรมชาตินะ ลมธรรมชาติ ถ้าลมแรงไปก็ ไม่ไหวอะต้องกอดเสาเลยกัน คืนนี้นารุตี้จะไปแทงปลานะครับมีฉมวกแล้ว นารุตี้จะไปแทงปลา <laughs> ใช่ไหม อ่า อ่ามีฉมวกแล้วเก็บได้อย่างเนี้ย ใครมาทิ้งแกบอก <laughs>
ไม่หมาก็หากินกับฉมวก
อ่าหากินกับฉมวกถ้าไม่หมันเบ็ดไม่หมัน <laughs> เก็บของกันแทบไม่ทันโอ้ มัวผมมัวจะไปเผาขยะฝั่งนู้นเนาะ นี่ครับไหม
สู้เหยื่อฟาสแปดแปดแปดไม่ได้เลย
ฮะ
สู้เหยื่อฟาสแปดแปดแปดไม่ได้เลยของผม
อ่าทำไมอ่ะ
ไม่กินเลยเลยของผม
ไม่กินเลย มามานั่งนี่นี่ มานั่งนี่ นั่ง คุยกันก่อน เนี่ยสมาคม รอแต่นายเอกกันตอนนี้
ครับ
อ่า
ก็สวัสดีครับ
อ่า รออันนี้คือ นาอุดดี้นะอุดดี้เอ่อทำมาหากิน
ครับผม Fishing on Tour
เอ่อ Fishing on Tour เป็นชื่อแล้ว
ครับผมเปลี่ยนชื่อ
<laughs> ครับผมนั่นแหละ
เพราะว่ามันตรงกับคอนเซปต์เนาะ
อ่าคอนเซปต์ ฉายาเขาเที่ยงคืนไอ้หนุ่มเที่ยงคืน
ยันว่างอ่ะ
<laughs> ยันหว่าง
ผูกเบ็ดยันว่าง
<laughs> ไม่หลับไม่นอนเบ็ดกี่คันทั้งหมด
เบ็ดวันนี้เอามาสิบครับ
สิบคัน
ครับ
ผูกเบ็ดตั้งแต่สี่ห้าทุ่มห้าทุ่มถึงสว่างนะครับ
ครับ ถึงสว่าง
เสร็จพอดีเลยตีเช้าเลย <laughs> อย่ารูไม่ถูกเอออย่ารูไม่ถูกเพราะว่า
ไม่ใช่อะไรแย่รูแย่รูตูดไม่ถูก แย่ผิดแย่ถูก
เออรูมันเล็ก
ครับ
เออ แต่ นะรูอื่นนั้นไม่ต้องดูเลยอย่าแม่น
อืม ปลาไหลใช่ไหม
<laughs> ปลาไหลใช่
อ๋อครับ
เดี๋ยวมีฉมวกไปแทงกัน
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ ไปแทง ไปแทงปลานะครับปลาเล็กมันจะมีเยอะอยู่
งูไม่เล็กนะมีปลาช่อนใหญ่ด้วย
เพราะเมื่อ เมื่อคืนเมื่อคืนผมเดินแค่นี้เองไม่มีไม่รู้จะทำมันจะเอายังไงไงเมื่อคืนอ่ะ
อ่าอ่า
ผมก็เดินดูอยู่เอ๊ะ
มันไม่มีอุปกรณ์
ไม่มีอุปกรณ์ครับ
อ่าพอดีนายเอกไม่อยู่นายเอกไปธุระเนาะก็เลย
ชั่วโมงแกหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ใช่ใช่ จะมีหลายอันอยู่อยู่ที่บ้านไอ้กระต๊อบอะ แต่ส่วนใหญ่จะทิ้งไว้เนี่ย ครับฝนมาอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวผมต้องรีบทำกับข้าวแล้วครับเนี่ยเพราะว่า
<laughs> ไม่รู้ว่า อ่า นี่ทำกับข้าวใต้นี้
กว่า
เพราะว่าเดี๋ยวฝนลงอีกกลางคืน
ก่อไฟตรง
ก็มีไฟโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ใหญ่ ครับผมก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่
ของของผมมีหลอด แอล อี ดี อยู่ไฟ
อ่ามีหลอด แอล อีดีด้วย
ผมติดนี่ให้
ครับ
มันจะสว่างเมื่อคืนไม่ได้ไม่ได้ไม่ติด
ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมูฟเข้าไปอยู่ในเต็นท์แล้ว <laughs> ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับนะ
ผมผมถ้าหนักก็ผู้จ๋าจะขึ้นข้างบนนะผมเอาไปเอาไป
สงสัย อ่าถ้า
นอนเปอะไรแขวนข้างล่าง
ถ้านอนเปรย์ต้องไปนอนเสาฝั่งนู้นนะ
ครับ
แต่ขึ้นไปนอนข้างบนดีกว่า สบาย เย็นสบาย
เผื่อ เบ็ดผมไม่เอาขึ้นไงเผื่อปลากินแล้วผมโอ้โห
อืมเอาเบ็ดขึ้นไปด้วย
มันจะ
เดี๋ยวเบ็ดหาย
เดี๋ยวมันจะกระโดดลงมาเดี๋ยวปลากินเบ็ด
ไม่ต้องเอาเบ็ดขึ้นไปด้วยไง
อ๋อไปตีจากนู่นลงมา
ไม่ต้องตี เดี๋ยวมันหายอืม
เก็บอ๋อ
เก็บขึ้นไปนอนกอดข้างบน <laughs> สบายสบายนะ แต่ขึ้นไปนอนข้างบนผมว่าวิวสวยอยู่
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีเมนูเลยนะต้มต้มไหมขยงมีกี่ตัว
ตอนช่วงนี้ เมนู ต้มโค้ง
ต้มขยงมันจะมีปลาไอ้อะไรนะปลาบ้าตัวหนึ่ง
สอง ตัวบ้าตัวหนึ่ง
ต้มใส่
เอาแต่หาง ตัดหางต้ม เฮ้ยมาเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ออกแล้วครับ <laughs> โอตีมาแล้วครับ คันไหน คันไหน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่ มาอีกแล้วครับ ปลาอะไร น่าจะเป็นสวายเปล่า ฮะ ติดเหรอ นั่นไง ขึ้นน้ำอยู่นะ เอาเรือออกไหม อ่า นั่นนะ เอาเรือออกไหมล่ะ โอเคครับผม พอดีปลากินเนาะ ขอจบคลิปแค่นี้เลยนะครับผม เดี๋ยว อ่า พรุ่งนี้จะรายงานอีกรอบหนึ่งเนาะ เป็นไลฟ์สดนะ เล็กๆน้อยๆ พอ อ่า ให้นาๆรายงาน อ่า เขาเรียกอะไร ความเคลื่อนไหวเนาะ
บางทีเขาถามค่าหมายด้วยนะ
อ๋อ ค่าหมายเหรอครับ ค่าหมายก็ โทรหานายเอกเลยครับผม คุยกับไต่เอกพระนครเลย เดี๋ยว อ่า เบอร์อะไรอะ จำเบอร์ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวติดต่อมาเดี๋ยวผมให้ให้เบอร์ไป นั่นแหละ โทรหานายเอกเลย เรื่องค่าหมายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคครับผม ก็ อ่า ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมลงไปเอาปลาดูปลาให้นะอูดี้เนาะ โอเคครับผม จากลาด้วยบรรยากาศดีๆที่นี่ครับผม พอดีฝนตกนะครับผม สวัสดีครับ ฮะ ออกแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม้อยู่นี่นะ วางที่เก้าอี้นะม้า